สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับคนโคกรถไถทองคำนะครับ วันนี้พามาดูเรือนะครับท่านผู้ชม ใหม่แกะกล่องนะครับ เรือ แต่ว่าพิเศษตัวนี้คือเรือปั่นนานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะมาดูวิ่งหลังถนนกันบ้างนะครับ ปกติเราก็จะเจอเรือกันก็อยู่ในน้ำก็ทั่วไปเยอะแยะเนาะ แต่ว่า ปั่นนาก็เคยเจอมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวสักแป๊บนะครับผม ก็จากบริษัทเฟื่องฟ้านะครับท่านใดสนใจก็โทรที่เบอร์หัวข้อคลิปเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็น เครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับ ดินแดนแผ่นดินใหญ่นะครับผมนี่ ระบบไฮดรอลิกนะครับสำหรับโรตารี่ยกขึ้นยกลงนะครับ นี่นะครับผม โอ้ใหม่มากนะครับยังไม่เคยลงโคลนนะครับคันนี้รอเตรียมส่ง ลูกค้านะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับผมขนาด 28 แรงม้านะครับ น้ำหนักอยู่ที่215 กิโลกรัมนะครับถือว่าใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราลองไปดูวิ่งหลังถนนกันบ้างนะครับ นี่ออกมาแล้วโอ้อย่างเท่นะครับท่านผู้ชม เคยเห็นแต่เรืออันนี้เป็นเคยเห็นแต่รถ อันนี้เป็นเรือนะครับท่านผู้ชมมีล้อด้วยครับเรือมีล้อ ก็3ล้อนะครับ บังคับเลี้ยวด้วยพวงมาลัยนะครับผม นะให้กลับมาก่อน หมาเห่าเต็มเลย <laughs> นี่เลี้ยวมาแล้วโอ้วงเลี้ยวถือว่าเลี้ยวได้เยอะมากนะครับ ดูจากมุมเลี้ยวแคบๆแบบนี้ก็ไม่ต้องโยกนะครับเลี้ยวมาได้เลยนะครับ นี่มาแล้ว นี่นะก็ถือว่า ไวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แหมคุ้มจริงๆเลย เป็นได้ทั้งเรือ ทั้งรถนะครับ นี่เลี้ยวกลับมาอีกแล้ว <laughs> ชอบตอนเลี้ยวเลี้ยวได้เยอะมากนะครับ นี่นะครับผม โอ้หล่อมาก <laughs> เบรกโอ้เบรกอยู่ดีนะครับ นี่นะครับมีเกียร์ถอยด้วยนะครับผมไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชม นี่นะ เกียร์ถอยเลี้ยวนะครับโอ้โห ปึ๊บ เดินหน้านี่นะครับ ยกล้อหน่อยลูกพี่ แหม บอกไปยกล้อ <laughs> ถ้าปั่นในนาต้องถอดล้อออกหมดนะครับ ไปเลย สำหรับตอนปั่นนาก็ได้เจอกันแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว จะไป ถ่ายให้ดูอีกนะครับสำหรับตอน ปั่นนานะครับ ขอบอกว่าเจอหล่มๆแค่ไหนผมก็ไม่กลัวนะครับ เอาแบบชนิดว่ารถ ไม่มีรถไหนลงได้นะครับ แต่ว่าเจ้าเรือปั่นนาคันนี้สามารถลงได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งเหมือนกันนะ นี่นะครับใหม่แกะกล่องรูปทรงก็จะคล้ายของ ค่ายดังนะที่บริษัทแกะกล่องมานะครับสำหรับเครื่องนะครับ นี่นะครับผม อ่ะโอเคครับวิดีโอช่วงนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ